แม่แม่ก็ร้องลันลันลากันไปนะครับด้วยกันนะฮะอ่าพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ
เจ้านาย
สวัสดีวันนี้มาพบกัน
เขาไม่มีเลี้ยง ผมก็จะต้องไปกินที่นู่นนะเจ้านาย บ้าน บ้านสารวัตรมั้งที่นู่นเขามีงานบวช งานบวชที่ว่าโต๊ะเยอะๆเลยเจ้านาย
ลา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 
อะไรนะน้องเย็นเนี่ยเนี่ยงานบวชงานบวช
ขอลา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 
เนี่ย บ้านไหนบ้านบ้านที่นู่นเหรอ ไม่มี
ทุก
ยังถ่ายทำจำไม่ได้อ่ะจะไปเดี๋ยว
อ่
ถ่ายไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเพื่อศึกษาค้นหาขอเท
โอ้พี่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 
เอาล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 า
พี่ไปงานบวช
ลา
ผมก็ไป
ลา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  ลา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  ลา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  พวกเอามา
บ้านสารวัตร
มาอบรม
บ้านเราหรือสารวัตรท่าม่วงก็ไม่
ความละทุกข์ทั้งหลายจงเว้นว่า มาเถิดนาพวกเราทั้งนายนา อย่ามามีใจให้ทางกัน เอาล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 า
เอาเอาคลิปงานบวชบ้านไหนเนี่ย
ลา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 
เขาไปลามาโอ้ยผม ผมลบแล้ว ลบแล้วลบแล้วเลือดแต่เป็นเลือดแต่เปิดดูเปิดดูเปิดดูเป็นคลิปที่ถ่ายเป็นวิดีโอเลยโอ้หมดแล้ว
นะครับ
ก็พอพอถ่ายมัน
อ่าเดี๋ยวให้
ไม่ได้มันไม่ค่อยขยื่น
ได้นะครับ
มันคอยจะเต็ม พอมันเต็ม
ยืดครับยืดยืด
พอเราโหลดปุ๊บใช่ไหม
การทำกิจกรรมพวกนี้มันจะต้อง
ปุ๊บแล้วก็
ต้องยืดร่างกายนะครับมันจะเป็นการ
มีอะไรดู
นะครับช่วยผ่อนคลายด้วยนะช่วยผ่อนคลาย
มีแต่รูปที่
ให้แม่นะครับยกมือขึ้นสองข้างนะครับสูงๆนะ
ไม่ใช่รูปที่ถ่ายนะรูปที่
สูงๆนะหลังจากนั้นนะครับเมื่อยก
แต่รูปที่ถ่ายไม่มีแล้ว
ให้เรานะครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอ
โน้มตัวไปทางด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับด้านหลัง
ออกแล้ว
นะครับ
แล้วมันมีอะไรเหลือมั้งอ่ะ
ก็เหลือที่
จากนั้นนะครับ
เหลือแต่พอไอ้รูปอันนั้นไอ้ที่รูปถ่ายไม่มี
ยืดตัวมาทางด้านหน้านะครับอ่า
มันมันมีเป็นเป็นไอ้ที่ว่าเขาอัพโหลดแล้ว มันจะเอาไปได้
ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับก็
มันต้องให้
ด้านซ้าย
ช่างเขาดึง
สองข้างนะครับเพื่อให้
ต้องให้ช่างเขาดึง
ได้มีการยืดนะครับ
ดึงก็ต้องดึงยังไงก็ไม่รู้
กล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับจากนั้นให้ยืดไปทาง
เพราะว่ามันเราลบไปหมดเลยใช่ไหมแต่เขาดึงได้
ด้านขวา ด้านขวา
ถ้าช่างเขาดึงนะ
ด้านขวาโอเค
นั่นเขาเรียกว่าวิดีโอ
ครับอ่านะครับอ่าเดี๋ยวขอตัวแทนตัวแทน ตัวแทนผู้สูงอายุที่ธรรมกาได้ข่าวว่าคุณชำนาญทำกิจกรรมทุกครั้ง พอขอตัวแทนนะครับจะออกมาด้านหน้าโดยที่เราไม่ต้องเลือกเท่าไหร่ใช่ไหมครับคุณแม่ครับ ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรนะครับมีใครจะสมัครไหมครับผมขอห้าท่านครับห้าท่านห้าท่านมาเลยฮะ ครับ ห้าท่านนะครับมาโอ้โห โอ้โห สวยแล้วทีนี้ อ้าว ห้าพันได้ไหมครับโอ้โหถ้าเกินก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเอาเอานะครับอ๋อ เอาได้แล้ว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  นะครับ อ๋อห้าท่าน อ่าเขาบอกว่าการทำกิจกรรมและการอบรมนะครับผู้ที่เข้ารับการอบรมนะครับจะต้องมีความกล้าที่จะแสดงออกไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยกลางวัยหนุ่มและวัยผู้สูงอายุอย่างตัวแม่ๆนะครับผมว่าการทำกิจกรรมมันจะช่วยส่งเสริมทำให้เราจิตมีจิตใจและมีสุขภาพจิตนะครับที่แจ่มใสนะครับ ขออนุญาตแม่ขยายแถวมาทางด้านนี้นะฮะอ่า พอครับพอครับพอครับ ผมดูจากวัยแล้วนะครับดูจากวัยแล้วนะครับ แม่แม่นี่จะต้องรู้จักรถ <laughs> ดู แม่แม่รู้จักรถอีแตนไหมครับรถอีแตน รถอีแตนนะครับรู้ใช่ไหมครับเพราะว่าแม่ต้องรู้แน่ๆรถอีแตนก็คือ ที่ผมดูจากอ่า ศึกษามารถอีแตนหมายความว่าเป็นรถที่เอาไว้บรรทุกของที่มันไม่มีประตูที่ที่ปิดมิดชิดไม่มีหลังคาอ้าวได้แม่นะครับแต่แถวบ้านผมเนี่ยเขาบอกว่ารถพวกนี้เอาไว้เข็นข้าวตอนตอนตอนที่อยู่ตอนที่เกี่ยวอยู่ในสมัยก่อนนะผม ก็ไม่แน่ใจว่ามันมีท่าทางยังไงก็เลยต้องมาถามแม่ๆว่ารถอีแตนสมัยก่อนเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบไหนแล้วมันต้องใช้ยังไงเนาะแต่ผมปัจจุบันเนี่ยผม ประยุกต์มาเป็นในแบบปัจจุบันว่าปัจจุบันในรถอีแตนมันควรเป็นแบบนี้นะครับอ่าแล้วควรเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้น้องมาทำให้แม่ๆดูก่อนนะครับน้องทำเบาๆพอนะลูกเพราะว่าผู้สูงอายุที่นี่ ท่านผอบอกว่า โอ้โหแน่นอนมากนะครับยิ่งกว่าวัยรุ่นอายุสามสิบเพราะฉะนั้นเรามา มาดวลกันนะครับว่ารถอีแตนสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันนะครับอันไหนจะ วิ่งได้และใช้งานได้คล่องแคล่วกันนะครับอ่ามาดูรถอีแตนมาดูรถอีแตนรถอีแตนน้องอ้าวในรถอีแตนนะครับนะครับอันนี้ดูก่อนนะแม่ดูก่อนนะครับรถอีแตนพร้อมอ่าเขาบอกว่าอ้าวแตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยแตนเอาแตนแตนเอารถอีแตนเราวิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแตนแตนเอาไปข้างหน้าแตนแตนประมาณนี้รถอีแตนได้ไหมมันต่างจากสมัยก่อนไหมครับ เอาแล้วอ้าวอ้าวรถอีแตนพร้อม
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นแล้ว
รถอีแตน
ขึ้น
เฮ้ย มา โอ้โหแข็งแรงมากแม่แม่ลองล้มเด้อนะครับพร้อมแล้ว เอ้าแต่นแต่นแต่นเอารถที่แต่นวิ่งไปวิ่งมาเอาว่าแต่นเอาแต่นแต่นเอารถที่แต่นเอาวิ่งไปวิ่งมาเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแต่นแต่นไปข้างหน้าแต่นแต่โอเคพร้อมตบมือให้กับแม่ทั้งห้าหกห้าห้าท่านนะกันนะเอาที่มา
แน่นอนแน่นอนพี่
ร่วมสนุกนะครับ
แน่นอนแน่นอน
ครับ อ๋อ ตอนนี้อ่าท่าน
ครับกราบสวัสดีท่านปลัดครับเชิญครับตอนนี้ท่านปลัดได้